ครับสวัสดีครับ โรงเรียนวัดแม่เตยให้ความสำคัญกับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยเฉพาะ สาระการเรียนรู้ท้องถิ่นที่สะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชน โรงเรียนวัดแม่เตย เราโชคดีที่มีแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่หลากหลาย เช่น วัดแม่เตย ตลาดชุมชน สวนเกษตร ปราชญ์ชาวบ้าน การรวมกลุ่มกันในท้องถิ่น รวมถึงสถานที่ที่สำคัญในอำเภอ โรงเรียนวัดแม่เตยได้สนับสนุนให้ครูนำแหล่งเรียนรู้เหล่านี้มาบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียน ลงมือปฏิบัติจริง สัมผัสสิ่งแวดล้อมจริง ๆ และเชื่อมโยงความรู้กับสิ่ง ใหม่ๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ รู้จักรากเหง้าของตนเอง และพร้อมเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไป
สำหรับวันนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น
เราก็จะมาเรียนเรื่องการรวมกลุ่มของเกษตรกรในชุมชนของจิก โรงเรียนวัดแม่เตยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ขั้นตอนแรกคือการเตรียมวัตถุดิบ เด็ดขั้วพริก ปอกเปลือกกระเทียม ขมิ้น ซึ่งวันนี้เราจะมาทำเครื่องแกงส้มกันนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเด็กๆ สนุกและตื่นเต้นกันมากเลยทีเดียว เมื่อปอกเปลือกเสร็จแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนการชั่งตามสัดส่วนที่เหมาะสม
ยัง
ซึ่งวิทยากรของเราจำได้ขึ้นใจเลยค่ะ
ยังไม่อีก
เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ประมาณนี้แหละ โลสอง ซานี่ไหม
หกโล ถึง หยิบปีแห้ง สามขีด หัวเทียมโลสอง ขี้มินโลหนึ่ง ถึงเกลือถ้วยหนึ่ง ถึงลูกสมค่ะยกเลยยกใจนี้ ใจได้ผลก็ได้ ล้างน้ำลูก ล้างให้สะอาดก่อนนะต่อจมใช้หมดเลยลูก เออลูกผู้ช่วยนี่เก่ง ก้าวให้ก้าวกันได้ดีแหละ คุยกันเลย ให้มันก้าวกัน
ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนที่
ถึงน้ำเข้าข้างใน
สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ คือการเข้าเครื่องบด ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีไปไกลมาก ไม่ใช้แล้วครกตำเครื่องแกง ซึ่งเครื่องบดเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมได้นะคะว่าจะเอาความละเอียดหรือหยาบมากน้อยแค่ไหน และแน่นอนที่สุดเมื่อเข้าสู่ขั้นตอนของการบดเครื่องแกงสมุนไพรให้เข้ากัน กลิ่นหอมของสมุนไพรก็จะเริ่มลอยมา นี่คือเสน่ห์ของการทำเครื่องแกงที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหน ให้ภาพอธิบายนะคะ ทั้งกลิ่น ทั้งความแสบจมูก แสบตา เรียกว่าวันนี้มาครบรสมากเลยทีเดียว ได้สัมผัสถึงของจริง แต่เด็กๆก็ยังสนุกกันพร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ
อันนี้คือทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมาพอต้องไปหอยเจ๊ชิดหลุด ทำติดต่อกันมาตั้งแต่นู้นแหละ ถึงกับถึงบัดนี้ วิธีการทำเหมือนที่ป้าทำให้ลูกแม่เนี่ย จังแล้วก็ล้าง ล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วป้าต้องมาทำทุกวันไหมคะ
ทำอาทิตย์หนึ่งทำสองวันมั่งสามวันมั่ง
ไอเครื่องแกงสมุนไพรนี่มัน สำคัญยังไงกับ หมู่บ้านเราตำบลเราอย่างไร
สำคัญอย่างไงคือวัตถุดิบในหมู่บ้านที่ก็ปลูกแล้วก็ได้อมก็ได้มีรายได้ก็เอามาขายกับกลุ่มเลย อ่าถึงเครื่องนี้ เขามาเจอไอ้แกงทุกคนถ้าว่าเจอปลาแล้วก็ต้องเจอเครื่อง ซึ่งเด็กก็กินเล่นไม่ได้นะ ใช่ไหมอืม
เราขายโลละกี่บาทคะ
เครื่องแกงคั่วโลร้อยเจ็ดสิบเครื่องแกงส้มมันโลสองร้อย
ส่วนมากจะเป็นคนในตำบลที่มาซื้อหรือว่าแบบตัวทั้งหมดเลย
คนในตำบล ด้วยแล้วก็คนลูกค้ามาแต่นอก
คิดว่าจะตั้มไปอีกนานไหม
ทำไปนานแน่ๆถ้าทำไม่โหลดด้วยเดี๋ยวเพื่อนก็ทำต่อเรานะ
ถึงรายได้ต่อเดือนนี้ประมาณเท่าไหร่ได้
ดามาเดือนนึงแต่ สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นบาท
ค่ะ
บ่ได้มาก็มาไปซื้อของมาทำหน่อย
มา ทุนทวนนึงงั้นพาไปถือกอง ทวนนึงงั้น ปันกับสมาชิก ทำได้ยันปันสมาชิก
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะทำให้พวกเราได้รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของผู้ผลิตและผู้บริโภคค่ะ ผู้ผลิตนะคะคือผู้ที่ผลิตสินค้าเพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เรายังพบได้ว่าเขาได้รวบรวมทรัพยากรในท้องถิ่น มาแปรรูปไปเป็นเครื่องแกง เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้ดีขึ้นค่ะ และส่งผลให้ชุมชนของเราดีขึ้นค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการร่วมกับแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งวันนี้หยิบยกเอาเรื่องของการทำเครื่องแกงของกลุ่มแม่บ้าน ในพื้นที่ ตำบลท่าข้ามบ้านคลองจิกนะครับ วันนี้ลูกนักเรียนก็มาเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษาในสาระที่สามนะครับตัวชี้วัดส สามจุดสอง ป หก ทับหนึ่งนะครับในเรื่องของการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภค ธนาคารและรัฐบาลนะครับ ซึ่ง ในการแหล่งเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับเขามีการรับผลิตภัณฑ์สินค้าทางการเกษตร ซึ่งเป็นอาชีพพื้นฐานของคนที่นี่นะครับ ที่ปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกพริก ก็รวบรวมมาแปรรูปเป็นเครื่องแกง แล้วก็ขายให้กับคนในท้องถิ่นคนในตลาดนะครับ ซึ่ง ได้สอบถามแล้วเขาบอกว่ามันสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคที่มีที่ว่าทุกบ้านเนี่ยเมื่อจะ แกงจะประกอบอาหารจะต้องมีเครื่องแกงนะครับ ก็เห็นเล็งเห็นความสำคัญตรงนั้น ก็เลยรวมกลุ่มกันเพื่อผลิตเครื่องแกงตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคนะครับ นี่ก็บรรยากาศวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ นักเรียนสนุกมีการซักถามวิทยากร เรียกว่าได้เห็นได้ได้ลงมือทำที่สำคัญเลย ทุกคนแสบจมูกแสบหูแสบตา มีอาการหมดทุกคนครับนะก็สนุกมากๆครับ